พระครูกิติชยาภิรัตน์ท่านจะจุดเครื่องทองน้อยที่โต๊ะหมู่นะคะที่ มีรูปบูรพาจารย์ของท่านสองรูปคือหลวงพ่อสงวนอินทรสอนและพระอธิการข้างฉันโทค่ะ ค่ะหลังจากนี้ทายกจะนำไหว้พระค่ะ
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆปฏิกัณฑลีอภิปรังอายตถาสันติทาสัตตาวรตกาสาวิกา เท ตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโม ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสาสังกิเลสิ ธัมมา อวิตากวิจารมัตตาธัมมา อวิตากวิจาราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปหาตา ธัมมาภาวนายมหาตาปาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายมหาตาปาธัมมาทัสสเนนะมหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายมหาตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายมหาตาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตติปัจจโยวิปัตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้ลากภูษาลงค่ะ ขณะนี้คณะทำงานนะคะซึ่งเราได้นัดแนะกันไว้จะได้ วางผ้าไตรพร้อมกันเบื้องหน้าพระคุณเจ้าคณะทำงานยืนให้เพราะว่าตอนนี้17นั่งพร้อมกันเจ้าค่ะเดี๋ยวยืนก่อนนะคะ พร้อมก่อนค่ะพร้อมก่อน ค่ะพร้อมแล้วค่ะทุกท่านนั่งลงค่ะ วางเบื้องหน้าพระคุณเจ้านะคะ วางเลยค่ะ ค่ะทุกท่านไหว้หนึ่งครั้งค่ะไหว้ที่ระดับที่หนึ่ง ยืนขึ้นค่ะ ขวาหันค่ะ ขวาหันขวา ค่ะเดินกลับมานะคะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปัจจัยไทยธรรมชุดที่สองไว้รอเลยค่ะ ค่ะนะคะได้ถวายพระไตรพระคุณเจ้าทั้ง 47 รูปที่รับทักษิณานุปทานค่ะรูปที่หนึ่งช่วยนำด้วยนะคะรอบนี้รูปที่หนึ่งค่ะนายชอบดอกตระกูลไปยืนเบื้องหน้าพระคุณเจ้าก่อนนะคะเหมือนกับนางรำที่เขาปฏิบัติตะกี้ค่ะ สองคุณยายจินดาตะสูงเนิน รูปที่สามนายจรัสแดงสูงเนิน รูปที่สี่นางสมจิตพันธุ รูปที่ห้านางทองย้อนออดสูงเนิน รูปที่หกนายอุดมผินสูงเนิน รูปที่เจ็ด นางบุญปรุงสมพงษ์ รูปที่แปด นางสาวสุภัตราเครือเพชร รูปที่เก้านางสมทวินโพชอุ่ม รูปที่10นายแพรรุ่งศรีโนรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลเสมาประชาสรรค์ รูปที่10นางบางออนเพียซ้าย11นางสมปองเพียมขุนทศ12นางสุมนทิพย์ผินสูงเนิน13นางสมนึกเกตบรรจง14นายปรีดาเวชสูงเนินยืนก่อนนะคะ15นางจิรัชยาเจือจันทึก และญาติพระครูค่ะและญาติของท่านพระครูค่ะ ค่ะเชิญค่ะยืนให้ตรงหน้าพระคุณเจ้านะคะเดี๋ยวเราจะนั่งลงถวายพร้อมกันนะคะตอนนี้ปู่ย่าตายายที่เป็นเจ้าภาพ ค่ะขอเชิญญาติของท่านพระครูค่ะ ได้เป็นเสริมนะคะสองท่านค่ะอาจารย์จิรัชยาสไลด์ซ้ายมาค่ะ ค่ะอีกสองท่านค่ะเชิญญาติของท่านพระครูนะคะ ค่ะณโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านประธานในพิธีสมโภชสัญญาบัตรในวันนี้นะคะขอต้อนรับท่านปลัดสมคิดพรหมประสิทธิ์ท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหาร
วางขวางครับ ขวางขวางขวางครับขวางขวางขวาง
ค่ะทุกท่านเดี๋ยวพิจารณาผ้าก่อนแล้วท่านอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโร
ไปนะคะให้ตรงค่ะ ค่ะยื่นให้เลยค่ะนั่งลงแล้วยื่นให้เลย ค่ะยื่นให้เลยค่ะ ค่ะ ทีมงานทั้งหมดยืนค่ะ ยืนแล้วขวาหันเลยค่ะกลับคืนเลยนะคะ ค่ะทั้ง 17 ท่านนะคะนำเครื่องไทยธรรมอยู่บนมือท่านแล้วก็ถวายพระคุณเจ้าค่ะ
เสร็จแล้วลุกไปนั่งที่
ค่ะทุกท่านลุกค่ะ
อยู่ทาง อะไรนะตะพองแรง
ขวาหันเลยค่ะ
กดคงยาง
คุณพ่อสนั่นเดินนำหน้าเลยค่ะ
ที่เป็น ทำวัตถุมงคล
สังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตัง โอ ปิตังสัตุมาเตภวัน วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ยังจะโหทา กินาทินนาสังฆัมปิสุปฏิทิตา อิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุรารังพลัญจะภิกขุนาโนปฏินังตุเมหิปุญญัง อนาปกันติภวตุสัพพะ